สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีมิถุนและลัคนามิถุนสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างที่ผมชี้ตรงนี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาด้านของการเงินหรือภพเรือนกระดุมพระนะครับ เราห่างเหินไปกับการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนาไปชั่วคราวเพราะว่ามีดาว ดวงใหญ่3ดวงใหญ่พร้อมกันเรียกว่าดาวตรีเทพซึ่งก็ผ่านพ้นไปแล้วเนาะเพราะมันมีเวลาจำกัดเราจึงต้องรีบทำในคลิปนั้นก่อนก็เลยพักเบรกของซีรีส์พื้นวาสนาไปแต่เราเคยพยากรณ์ไปแล้วในซีรีส์พื้นวาสนาอันแรกก็คือภพเรือนสุภะซึ่งได้รับการตอบรับดีมากๆขอบคุณมากๆสำหรับทุกราศีเลยที่จัดเต็มกันดูเพราะว่า คืออย่างนี้แต่ก่อนเราเคยพูดพื้นวาสนามาหลายรอบแล้วแหละครับแต่ว่าเราพูดถึงแค่ภพเรือนหรือราศีเท่านั้นเรายังไม่ทันได้พูดถึงดาวสถิตแต่ว่าครั้งที่แล้วอะรอบEP แรกที่เราพูดไปถึงภพสุภะนะครับเราพูดถึงดาวสถิตในภพเรือนสุภะพูดง่ายว่าพวกคุณได้ดูดวงฟรีกันเลยนะครับแต่คำว่าดวงฟรีตรงนี้มันมีข้อจำกัดตรงที่ว่าใครที่มีดาวดวงเดียวสถิตในเรือนต่างๆก็จะได้รู้ว่าตัวเองเป็นยังไง 100% ในสิ่งที่ผมพยากรณ์แต่ใครที่มีดาวมากกว่า1ดวงอย่างตัวผมเองก็มีดาวมากกว่า1ดวงอยู่ในเรือน หมายถึงว่าถ้าเป็นลัคนาจะมีดวงเดียวแต่ถ้าเป็นราศีจะมี2นะครับดังนั้นเนี่ย ก็ต้องไปบวกเพิ่มนะครับทุกคนก็ต้องไปบวกเพิ่มในพื้นดวงชะตาของตัวเองคำว่าพื้นดวงชะตาหมายถึงตั้งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดแล้วตั้งดวงออกมาเป็นวงกลมแบบนี้เรียกว่าราศีจักรพอมีราศีจักรก็จะมีดาวสถิตในพื้นดวงของตัวเราเป็นของเราเอกสิทธิ์เฉพาะตัวเราจะไม่มีใครถามว่าคล้ายๆกันมีไหมมีถ้าเกิดในช่วงเวลาเดียวกันวันเดียวกันแต่อาจจะอยู่คนละที่กันเช่น กรุงเทพเกิดเวลาเที่ยงตรงเป๊ะเลยกับจังหวัดนครราชสีมาอย่างเงี้ยอาจจะเกิดพร้อมกันเลยเป๊ะเองก็มีก็ดวงเหมือนกันเป๊ะเลยครับแต่มันจะแตกต่างกันในนวางหรือสถานที่ก็หมายถึงภพเรือนสาชะเนี่ยมันจะต่างที่ต่างถิ่นสังคมจะเป็นตัวหล่อหลอมเราทำให้เราอ่ะเกิดมาไม่เหมือนกันดังนั้นคนเราอ่ะต่อให้ดวงเหมือนกันเป๊ะเหมือนแฝดนะครับที่ห่างกันไม่กี่นาทีแต่นวางไม่เหมือนกันแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือสภาพแวดล้อมการซึมซับของแต่ละคนการรับรู้ของแต่ละคนไม่เหมือนกันคนบางคนเห็นมากกว่าอีกคนนึงเห็นน้อยกว่าก็ย่อมต่างกันคนเห็นมากกว่าย่อมฉลาดกว่าคนเห็นน้อยกว่าก็อาจจะ ไม่ได้ฉลาดเท่ากับคนที่เห็นมากกว่าแต่ไม่เสมอไปนะมันอยู่ที่การรับรู้และสนใจด้วยนะครับอะไรประมาณนี้มันมีบริบทหลายอย่างพูดง่ายๆว่าหัวใจคนละดวง สมองคนละสมองดังนั้นมันต่างคนต่างแนวคิดเนาะอันนี้ต้องเข้าใจว่าก็ต่อให้เกิดราศีเดียวกันลัคนาเดียวกันแต่จุดกำเนิดของเราจริงๆเนี่ยในพื้นดวงชะตาจะต่างกันแน่นอนนะครับไม่มีใครซ้ำใครเลยนะครับมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะบุคคลเหมือนลายนิ้วมือเราเนี่ยแหละนะครับมันเป็น DNA ชนิดหนึ่งดวงชะตาเนี่ยเหมือน DNA ชนิดหนึ่งแต่มันไม่เกี่ยวกับ DNA นะครับแต่หมายถึงว่า มันฟ้องได้เหมือน DNA ทุกตัวในร่างกายของเราที่เขาไปตรวจทางวิทยาศาสตร์นะครับมันก็สามารถระบุดวงดาวต่างๆเนี่ยคล้ายๆกับ DNA ของเรานั่นแหละว่าประจำอยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับองศาที่เท่าไหร่มันละเอียดถึงระดับองศาเลยนะครับเพราะมีการสมผุดดวงดาวนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้ อย่าพูดมากจะเริ่มงงนะครับเอาประมาณนี้ก่อนทีนี้ ผมต้องบอก ก่อนว่าตรงๆว่ามันจะแบ่งออกเป็น2 EP เพราะตามชื่อหัวข้อเรื่องเนาะ EP แรกเนี่ยผู้มี การเงินดาวการเงินสถิตในเรือนตนุจนถึงเรือนอริส่วน EP ที่2คือดาวการเงินสถิตในเรือนปัตตนิจนถึงเรือนวินาศแต่อย่าเพิ่งตกใจดูก่อนทุกคนต้องดูก่อนใครอยู่ EP ที่2ต้องดูก่อนนะครับในช่วงแรกเฉพาะช่วงแรกเท่านั้น เพราะว่าผมจะอธิบายดาวการเงินของเราก็คือดาวจันทร์นั่นเองนะครับเราจะได้รู้ว่าที่มาที่ไปของดาวจันทร์การเงินเป็นยังไงนะครับ ก่อนล่วงหน้าทีนี้ จุดกำเนิดตนุราศีมิถุนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีมิถุนตรงนี้ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่การเงินเป็นดาวจันทร์กระดุมพระเป็นดาวจันทร์ กระดุมพระเป็นดาวจันทร์มันจะ บ่งบอกหรือสื่ออะไรให้กับคนมิถุนทั้งหมดได้บ้าง ดาวจันทร์เป็นดาวเคราะห์ น้อยที่เป็นบริวารของโลกคือต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่ดาวเคราะห์หลักดาวเคราะห์หลักในระบบสุริยะจักรวาลของเราที่อยู่เนี่ย มันจะเป็น อาทิตย์เป็นประธานแล้วก็จะมีการเกิดบิ๊กแบงแตกออกเป็นหลายๆเศษส่วนถูกไหมครับก็จะกลายเป็นดาวใหญ่หลัก10ดวงนะครับก็คือถึงดาวพลูโตเลยนะ แต่มันจะมีดาวเล็กๆกระจัดกระจายเป็นเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นดาวหางดาวเคราะห์น้อยและก็บริวารของดาว ทั้งหลายเช่นดาวพฤหัสก็จะมีบริวารเป็นดาวจันทร์เหมือนกันคือดาวแทบทุกดวงแต่ไม่ใช่ทุกดวงนะครับแทบทุกดวงจะมีดาวจันทร์เป็นดาวบริวารเพราะมันมีเศษเล็กเศษน้อยไงมันก็อาจจะเป็นแล้วก็พอหมุนเป็นหลายล้านล้านปีก็จะทำให้มันกลมนะครับออกไปในทางกลมนะครับก็เหมือนดวงจันทร์นั่นแหละ ทีนี้ ดวงจันทร์เนี่ยเป็นบริวารของโลกถึงจะเป็นดาวดวงเล็กแต่ก็พริกขี้หนูนะครับ เพราะอะไรเพราะอย่าลืมว่าในระบบสุริยะจักรวาลเนี่ยดาวที่ใกล้โลกมากที่สุดเนี่ยดูเหมือนจะเป็นดาวศุกร์กับดาวอังคารถูกปะครับแต่ตามจริงไม่ใช่มันคือดาวจันทร์หมายถึงในระบบโหราศาสตร์ไทยเนี่ย ดาวจันทร์เป็นดาวที่ใกล้โลกที่สุดเพราะว่าเป็นบริวารของโลกจึงต้องใกล้ที่สุดเข้าใจปะครับคือถ้าดูในเรื่องลักษณะถึงมันจะดูไกลมากเป็นหลายหลาย แสนหลายล้านกิโลอย่างเงี้ยครับแต่ตามจริงหมายถึงถ้าพูดถึงดวงดาวจริงๆอ่ะ มาอยู่ใกล้ที่สุดแล้วโอเคนะ คือพูดง่ายๆว่ายานอวกาศส่งไปได้ไม่ไกลแป๊บเดียวก็ถึงอย่างเงี้ยครับไม่ต้องไปไกลมากไม่ต้องเดินทางหน่วยเป็นปีแสงอ่ะนั่นแหละทำนองนั้นถ้าปีแสงนี่คือมันเยอะแล้วเนาะนั่นแหละ ดังนั้นแสงวิ่งเร็วมากเลยคิดดูว่าเป็นปี ปีของแสงอ่ะดังนั้นมันก็เยอะสิถูกปะแต่ดาวจันทร์มันไม่ถึงปีแสงไงนั่นแหละดังนั้นมันก็เลยใกล้พอใกล้เสร็จปุ๊บก็ทำให้อิทธิพลต่อโลกเรามากอันนี้แหละคือความสำคัญที่เราอย่ามองข้ามว่าเอ้าดาวจันทร์เป็นดาวดวงเล็กโคจรครบรอบ1เดือนละ1จักรราศีเนี่ยครบรอบ1เดือนเลยมันผ่านทุกอย่างมาหมดละ มันก็หมายถึงผ่านดีผ่านร้ายมาหมดดังนั้นดาวจันทร์เนี่ยเป็นตัวแทนของเงินเดือนและเป็นรอบสตรีของ เป็นรอบเดือนของสตรีด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยจะควบคุมน้ำในร่างกายของมนุษย์นะครับก็หมายถึงเลือดนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับก็คือไม่ได้หมายถึงสตรีอย่างเดียวแต่หมายถึงคนทุกคนคุณเห็นวันเพ็ญเดือน12ไหมครับ น้ำก็นองเต็มตลิ่งเนี่ยนั่นแหละก็คือวันลอยกระทง มันเป็นวันที่เป็นวันเสียตัว เพราะว่าอะไรหมายถึงประเทศไทยนะที่อื่นไม่มีก็พูดหมายถึงประเทศไทยนี้แหละไอ้ไม่ได้ทะลึ่งนะครับแต่พูดจริงจังนะมันเป็นปัญหาของชาติเหมือนกันคือหมายถึงว่ามันถ้ามันเป็นสามีภรรยาหรือเป็นแฟนกันมันเป็นเรื่องปกติมันไม่ได้อะไรหรอกครับมันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เราแต่หมายความว่า ดาวจันทร์มันควบคุมจิตใจของมนุษย์ควบคุมน้ำในร่างกายของมนุษย์คือเลือดมันก็ทำให้สูบฉีดเลือดมันก็เลยทำให้เป็นวาวุ่นใจเหมือนกับที่เขาบอกว่านิทานปรัมปราของคนชาติตะวันตกเนี่ยเขาจะบอกว่าในคืนเดือนเพ็ญใช่ไหมครับก็คือจันทร์เต็มดวงอ่ะมันจะมีหมาป่ามาเห่ามาหอนนะครับทำนองนั้นน่ะก็จะหอนแบบด้วยความโหยหวนเนี่ยมันคือความไม่จะบอกว่าเจ็บปวดก็ไม่ใช่แต่มันคือความว้าวุ่นใจกังวลใจความหงุดหงิดอะไรแบบเนี้ยความแบบ เลือดมันพุ่งพล่านในตัวมันจะต้องปลดปล่อยพลังงานก็คือต้องมาหอนก็จะมาครับเพราะมันไม่ได้เจ็บปวดแต่มันเป็นการปลดปล่อยทางอารมณ์ชนิดหนึ่งที่มันรู้สึกรำคาญอะไรทำนองเนี้ยครับมันก็เลยโหยหวนไปเหมือนน้องหมาบ้านผมกับแถวบ้านเนี่ยโอ้ตอนคืนเวลามันมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เราไม่รู้หรอกแต่หมายถึงว่ามันจะเห่ามันจะหอนพอมันหอนเสร็จปุ๊บมันก็จะหอนกันแบบเหมือนกับรวมกลุ่มกันหอนเป็นโอเปร่าเลยครับประมาณนั้นน่ะคือดังมากเพราะมันกลางคืนเนาะแล้วผมอยู่ในซอยเปลี่ยวอะครับมันก็เลยแบบดังมากแล้วมันก็โหยหวนพอสมควรแล้วก็เห่าหอนกันแบบ ประสานเสียงกันเป็น10กว่าตัวครับคือแบบแถวบ้านเนาะมันก็พอมันได้ยินเสียงหนึ่งตัวมันก็จะหอนกันระงมเลยประมาณนั้นนะครับแล้วตกใจตื่นกลางคืนประจำนะครับแต่ก็เดี๋ยวนี้ชินละไม่มีปัญหาอะไรตอนแรกๆนี่เฮ้ยผีหรือเปล่าแต่ว่าคิดดีๆว่ามันก็คงไม่ใช่หรอกนะครับเพราะว่าเราอย่าไปยึดติดกับอะไรที่มองไม่เห็นแบบมันไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าเราก็ไม่ต้องไปสนใจหรอกว่ามันใช่นะครับเอาเป็นว่าใช่ไม่ใช่ก็ช่างมันเถอะแต่ว่าเราไม่เห็นก็พอละเราก็ไม่อยากเห็นด้วยก็จบเนาะประมาณนั้นอ่ะนี่แหละก็คือมันมีความสำคัญของการที่ทำให้เกิดการสูบฉีดของร่างกายแปลว่าขยันหาตังค์ไงนั่นแหละทำนองนั้นก็ได้เงินมาเร็วเพราะราศีมิถุนเหมือนราศีธุรกิจการค้าแต่ได้เงินมาน้อยกว่ามันจะเต็มเหมือนกับหยอดกระปุกเหมือนกระปุกออมสินแล้วมันกระปุกบัวเราอะมันใหญ่กว่าชาวบ้านยังไงก็ไม่รู้มันหยอดเท่าไหร่ก็ไม่เต็มเนาะเพราะดาวจันทร์มันโคจรเร็วไงแล้วมันได้น้อยแต่ มันเหมือนเงินเดือนนะครับได้น้อยแต่ว่าเรากินเราใช้หักไปแล้วไงกว่าจะมาหยอดได้เนี่ยมันก็น้อยแล้วเหลือน้อยละแต่ต้องใช้เวลาสะสมกระดุมพระเนี่ยแปลว่าการสะสมมันจะงอกเงยก็เหมือนกับการหยอดกระปุกไม่ได้ไปให้ไปหยอดกระปุกหรือให้ไปเอาเงินโอนเข้าบัญชีเรื่อยๆนะครับมันมีวิธีหลายทางเนาะ ก็หมายความว่า คนจะรวยหรือไม่รวยเนี่ยคนมิถุนทุกคนอยากรวยคนมิถุนอยากรวยแต่รวยยากนิดหนึ่งเพราะต้องใช้เวลาสะสมใช้เวลาการเก็บหอมรอมริบดังนั้นเนี่ยต้องใช้วิธีนี้เข้ามาเพิ่มด้วยแต่ก็ต้องไปต่อยอดทางการเงินมันจะได้รวยไวไม่งั้นมันก็ไม่รวยหรอกครับถ้าเก็บเงินเดือนเฉยๆไปเรื่อยๆอย่างไม่รวยหรอกบอกเลยมันต้องไปมีการลงทุนมีการทำอะไรต้องมีความเสี่ยงเข้ามาบ้างแต่ความเสี่ยงนั้นห้ามเสี่ยงเยอะและก็ห้ามลงทุนเยอะด้วยเพราะไม่งั้นอาจจะ ล้มละลายหายไปได้อ่ะจบที่ใคร EP ที่2ไปฟังใน EP หน้าส่วนใคร EP แรกมาดูกันครับดาวจันทร์ย้อนกลับไปที่เรือนตนุก่อนคือดาวจันทร์สถิตในเรือนตนุอันนี้จะดีเพราะว่ากลุ่มวาสนาหรือเรียกว่ากลุ่มลัคกลุ่มราศีเกิดดาวจันทร์กลุ่มลัคกลุ่มราศีเกิดมาจากเรือนการเงินกระดุมพระสถิตในเรือนตนุหมายความว่าเงินวิ่งก็หาตัวตนต่างจากตัวเองวิ่งก็หาการเงินนะครับถ้าดาวพุธสถิตในเรือนจันทร์เนี่ยแปลว่าตัวเราเนี่ยวิ่งก็หาการเงินคนนี้เป็นคนขยันเป็นคนที่หาโอกาสช่องทางการทำมาหากินเพื่อให้ได้ตังค์มาอันนี้คือว่าเป็นคน มุมานะพยายามแต่ถ้ากระดุมพระไปเรือนตนุเนี่ยเหมือนที่เรากำลังจะพูดเนี่ยคือจันทร์ไปสถิตในเรือนตนุคือกลุ่มรักเนี่ยคนคนนี้ไม่ต้องทำงานไม่ต้องอะไรก็ได้ คือแบบโอกาสวิ่งก็หาตัวตนแล้วหมายถึงการเงินมันมาเทกองทัพตัวเราเลยโชคดีไหมฟังดูโชคดีเนาะมันหมายถึงโอกาสมันอาจจะต้องทำก็ได้อาจจะไม่ต้องทำก็ได้คือมันโอกาสมันมาแล้วอะแต่เราไปหาโอกาสเองว่าโอกาสนั้นมันคืออะไรมันอาจจะได้ยากบ้างง่ายบ้าง ธรรมดาบ้างแล้วแต่นะครับก็ถือว่าเงินทองมีใช้มีกินตลอดชาติไม่อดไม่อยากก็ถือว่าดีมากๆคนคนนี้เพราะว่าเงินมาทับตัวไง ตัวเองเนี่ยเอาออกตัวเองนะตัวเองคือหมายถึงตัวเราเนี่ย body เราเนี่ยหรือร่างกายเราเนี่ยเอาไปสร้างเงินครับไม่ได้หมายถึงให้ขายตัวนะครับ คือให้เราไป present ตัวเองอ่ะเข้าใจปะอย่างเช่นนักร้องนักแสดง ผู้ประกาศข่าวการมีตัวตนเป็นพวก influ อะไรแบบเนี้ยคือเอาตัวตนเนี่ยไปแสดงแล้วจะได้ตังค์โอเคปะต่อไปตัวที่2คือดาวจันทร์ไปเกษตรอันเนี้ย ใช้คำว่าเงินทองไหลมาเทมาเลยครับมีกินมีใช้ไม่หมดชาติเหมือนกับ ทั้งชาติยังไม่หมด เหมือนกับเขาเรียกว่าน้ำซึมบ่อทรายไปเรื่อยๆมีเรื่อยๆบางทีมันอาจจะหมดได้นะครับแต่มันชั่วคราวเดี๋ยวมันจะมีเหตุให้มาโดยบังเอิญมีหลายคนเนี่ยเคยบอกว่าใช่อาจารย์ถูกเหมือนกับมันอยู่ๆมันก็มาเองอ่ะ เหมือนกับตอนตกที่นั่งลำบากเงินก็มาเองมีโอกาสช่องทางกันให้ได้เงินมาโดยง่ายๆ คือมีกินมีใช้ตลอดเกษตรนี่คือความมั่นคงเป็นปึกแผ่นแปลว่าต้องเก็บสะสมแล้วจะรวยนะครับต่อไปตัวที่3คือดาวจันทร์สถิตในเรือนสหชาอันเนี้ยจะดีแต่ก็เป็นน้ำตกไฟมันเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีแต่มันดีตรงที่ว่า กระดุมพระภาษาชากระดุมพระสาชาก็คือพูดง่ายว่าเป็นภพเรือนที่ดีตกเรือนภพที่ดีก็ต้องทายดีนะครับก็หมายความว่ากระดุมพระสาชาคือการเข้าสังคมการเซ็นสัญญาการพูดคุยสื่อสารเจรจาติดต่อ บางทีเซ็นสัญญาบางคนนึกไม่ออกทำไมต้องเซ็นสัญญาคือเรื่องยังไม่มาแต่ถ้าเรื่องมาเมื่อไหร่เราจะอ๋อเลยว่าการเซ็นสัญญานั่นแหละจะได้ทำให้เราได้ตังค์นะครับเช่นมีการซื้อขายอสังหานะครับก็จะได้ตังค์อะไรทำนองนี้แต่มันยังไม่มานะครับก็เอาเป็นว่าบอกไว้ก่อนเดี๋ยวมีแน่นอนเพราะว่าผมเคยทายแล้วมันไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกันจริงๆนะครับจากการพยากรณ์มาหลายๆคนนะครับทีนี้ พอดาวจันทร์มาสถิตจะได้เงินจากการเซ็นสัญญาดังนั้นอย่าหนีสังคมเข้าสังคมให้มากแต่วิธีการคือเลือกคบคนดีๆและระวังฟุ้มเฟ้อไปตามสังคมมีข้อเสียอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ต่อไปดาวจันทร์สถิตในเรือนพันธุนะครับ ถ้าไม่เข้าสังคมจะไม่ได้เงินนะเพราะเงินไปตกสังคมไงถ้าไม่เข้าจะได้ไงล่ะถูกปะครับทีนี้ดาวจันทร์มาสถิตในเรือนพันธุอันนี้ดีที่สุดบอกไว้เลยว่าการเงินเนี่ยดีที่สุดคือภพนี้เพราะมันเป็นเกณฑ์ลัคนาละ1 2คือพันธุแปลว่าความมั่นคงและอสังหาคนคนนี้เกิดมาคือกระดุมพระ พันธุได้ตำแหน่งราชาโชคคือมันปังเวอร์นะครับภพดีตกภพดีและได้ดีอยู่ในเกณฑ์ลัคนาและยังได้ราชาโชคด้วยมันจะหมุนเกณฑ์หมุนไปเลยครับหมุนเกณฑ์ลัคนาเนี่ยมันจะหมุนเลยครับทำให้ชีวิตเนี่ยสบายนะครับไม่ยากเกิดมาก็พ่อแม่พร้อมละพูดง่ายว่าเกิดในบนกองเงินกองทองนะครับชีวิตเนี่ยไม่ยากเข็นลำเค็ญอะไรเลยแต่ดูดาวด้วยนิดนึงนะถ้ามีดาวสุภเคราะห์ยิ่งไปอีกคือยิ่งเงินเยอะไปอีกยิ่งรวยขึ้นไปอีกแต่ถ้าเป็นดาวบาปเคราะห์หรือดาวคู่ศัตรูอันเนี้ย มีได้ก็หมดได้นะครับระวังนะครับเอาเป็นว่าไปดูให้ดีๆไปดู ชะตาชีวิตตัวเองดีๆว่าตัวเองจะหันเหไปในทางไหนมีแล้วไม่ได้แปลว่าจะมีตลอด ไม่มีอะไรแน่นอนในอนาคตข้างหน้าจำไว้ครับวันนี้ทำได้ไม่ได้แปลว่าอนาคตจะมีวันนี้ไม่มีตังค์ก็ไม่ได้แปลว่าอนาคตจะไม่มีนะครับมันคือการเปลี่ยนแปลงได้เสมออย่าไปคาดหวังอะไรกับอนาคตมากอยู่กับปัจจุบันครับปัจจุบันมีเงินเดี๋ยวอนาคตมีวันนี้ฉันมีพรุ่งนี้ก็ต้องมีและอนาคตก็ต้องมีแต่ถ้าวันนี้ไม่มีอนาคตก็ย่อมไม่มีถูกปะครับเพราะมันไม่มีแล้วไง แต่ก็ต้องไปหาให้มันมีให้ได้ในปัจจุบันแล้วเดี๋ยวอนาคตจะมีเองเข้าใจปะนี่คือเงื่อนไขของอดีตปัจจุบันอนาคตมันมีเรื่องให้พูดอีกเยอะครับ อ่ะประมาณนี้ทีนี้เรามาดูกันที่ ดาวจันทร์อยู่ในพันธุก็ เกิดมาบนกองเงินกองทองไม่พอได้มรดกด้วยอีกต่างหากเพราะเป็นราชาโชคคือได้มาง่ายอะไรที่ได้มาง่ายอ่ะก็คือหมายถึงว่าไม่ต้องทำก็ได้อ่ะก็คือพูดง่ายว่ามรดก1 2คือหมายความว่าอสังหาพอได้มาปุ๊บเราก็ไปขายได้อีกไปเช่าได้อีก จะได้เช่าอสังหาจะให้ขายอสังหาได้หมดเพราะกระดุมพระไปพันธุไปว่าได้เงินจากอสังหาโอเคนะ ต่อไปดาวจันทร์สถิตในเรือนปุตตะอันนี้จะสมหวังเรื่องการเงินแต่มันจะสมหวังจริงๆหรือเปล่าไปดูพื้นดวงด้วยครับว่ามีดาวอะไรอยู่ในราศีตุลหรือเปล่ากับราศีเมษหรือเปล่าและอย่างหนึ่งมันคือความเสี่ยงการลงทุนลงทุนเสี่ยงไปแล้วจะได้เงินคืนมาหรือเปล่าหรือมันจะตำพริกละลายแม่น้ำก็ต้องไปดูที่ภพตรงกันข้ามด้วยคือลาภะลาภะคือสิ่งที่งอกเงยถ้าลาภะไม่ดีต่อให้ปุตตะดีก็ไม่มีประโยชน์เหมือนผมนี่แหละคือหมายถึงว่าการเงินนะดาวจันทร์มาสถิตในเรือนการเงินเนี่ยหมายถึงว่า มีโชคลาภก็เหมือนไม่มีนะครับคือพูดง่ายว่าปุตตะเนี่ยอย่างผมอันนี้ยกตัวอย่างผมเลยนะปุตตะผมเป็นอุดแต่ไม่เกี่ยวข้องกับ เกี่ยวข้องกับการเงินแต่ว่ามันย้อนไม่ใช่มาทางนี้นะครับ หมายความว่ามันเกี่ยวข้องกับการเงินปุตตะเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าผมเป็นคนชอบลงทุน แต่ผมไม่ชอบได้เงินลงทุนกลับคืนมาไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าถูกหวยเลยเบอร์อะไรเงี้ยก็ไม่มีเป็นคนไม่มีโชคลาภเสี่ยงๆดังนั้นเนี่ย พอลาภะมันเสียแต่ปุตตะมันดีดังนั้นจึงเป็นคนชอบลงทุนว่าชอบ create ชอบเล่น ปุตตะนี่แปลว่าเด็กแปลว่านิสัยเด็กเนี่ยชอบเล่นนะครับ ทีนี้ ลาภะมันไม่งอก ก็เหมือนที่ดินเปล่าแห้งแล้ง ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นก็ไม่ได้ลาภได้ผลก็อย่าไปเสี่ยงเลยชีวิตนี้ไม่มีการเสี่ยงเสี่ยงยิ่งเสี่ยงยิ่งไม่ได้ยิ่งเหมือนตำพริกละลายแม่น้ำเปล่าๆล้างครกไปเลยครับคือพริกมันไม่เคยติดมาใส่ถ้วยเลยแต่มันล้างไปพร้อมกับครกเลยนะครับประมาณนั้นก็เอาเป็นว่าไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องเล่นเพราะมันไม่มีประโยชน์มันเสียพลังชีวิตนะครับเสียโอกาสเสียอะไรหลายๆอย่างนะอย่าไปเล่นเลยไม่มีประโยชน์แต่คนที่ปุตตะดีเล่นไปเถอะเพราะเล่นยังไงก็ได้อะไรมันก็ได้แต่อย่าเยอะนะเดี๋ยวจะมีปัญหาภายหลังได้ส่วนกระดุมพระสถิตในเรือนอริสุดท้ายครับกระดุมพระอริ ดาวจันทร์ในเรือนพิจิกเนี่ยเป็นนิดด้วยอันนี้คือเสีย2ต่อเลยอันนี้ได้2ต่ออันนี้เสีย2ต่อคือคนนี้ถูกปั๊มหน้าผากมาจะเกิดว่าเป็นดวงหนี้สิน ระมัดระวังการเป็นหนี้การเป็นหนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวทั้งหมดหมายความว่าหนี้ที่ก่อเกิดประโยชน์ก็มีไปเถอะเพราะทุกคนมีบ้านมีหนี้แต่ถ้าหนี้สิน มาด้วยความ เขาเรียกอะไร control ไม่ได้มันจะเกิดวงจรอุบาทนั่นแหละคือน่ากลัว ระวังคดีความฟ้องร้องด้านการเงินครับเพราะว่าอรินี่คือคดีความพอกระดุมพระมาสถิตในเรือนอริก็แปลว่า ฟ้องร้องกันเรื่องการเงินนะครับอย่าให้ใครยืมเงินอย่าไปยืมเงินใครเรื่องมันจะยิ่งทำให้เกิดปัญหาตรงนี้ได้มากขึ้นง่ายขึ้นครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ